อันตรายนะเนี่ยเราเนี่ย เรามาดูพร้อมๆกัน เวลาผอ.เปิดหีบแต่ละครั้งเนี่ยนะผอ.ก็จะถ่ายทอดสดเพื่อให้ประชาชนได้เห็น เอาคีย์มาลูก มันจะมีล็อกอีกครั้งนึง อ่า
เราเปิดเวลาห
โอ้โห
กโมงตรงนะคุณผู้ชมหลังจากใครนี้นะฮะที่จองหลังหกโมงเป็นต้นไปนะครับขออนุญาตตัดสิทธิ์ในราคาหกร้อยบาท
หอมมากอ่ะ กลิ่นหอมมากอ่ะ
นะฮะ
กลิ่นหอมมากเลยนะคุณ พระหีบนี่กลิ่นหอมได้กลิ่นไหม กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ และเป็นพระเก่าเก่ามากเลย ป้าดามานี่ลูก หอมมากเลยนะพระหีบเนี้ย
อ่าฮะ
และดูเก่ามากเลยนะ เดี๋ยวผอ.จะไปนั่งตรงหัวโต๊ะแล้วก็จะให้กล้องเนี่ยไปซูมพระเอาขึ้นหน้าจอให้ นะตื่นเต้นใช่ไหม หอมไหม
บังบัง
หอมมากเลยหีบนี้
ขึ้นขึ้นจอ
ขึ้นจอลูก คนลุกมากเลยแล้วหอมมากเลยหีบนี้เปิดเข้ามานี่กลิ่นหอมเข้ามา
ใช่
เดี๋ยวนะฮะ เอาเอาอะไรมาใส่ด้านบน ด้านล่างต้องมีพระพุทธรูปเพราะดูจากการที่ช่างยกมา
นูน
ช่างยกมาเหนื่อยเลยแหละเมื่อวานน่ะ เมื่อวานหรือวันก่อน
สองวันนะ
เดี๋ยวนะ จะต้องค่อยๆเพราะว่าไอ้นักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายที่ไม่รู้ว่า พระที่มีธาตุกายสิทธิ์จะหลั่งมวลสารพุทธคุณออกมามิฉะนั้นจะไม่มีฝุ่นเพราะองค์พระท่านเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าผงพุทธคุณที่เกิดงอก แล้วก็ถ้าส่องก็เป็นแคไซต์ที่ทำให้เราได้เห็นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวผอ.จะเอาหนึ่งถาดนะคะอันนี้เอาหน้าหีบไปบูชาปู่ แล้วก็ที่เหลือนั้นผอ.ก็ จะให้พี่เขาที่มาสองสามีภรรยาซึ่งร่วมบุญตลอดนะคะก็ได้เลือกเอง แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวผอ.จะไปบอกว่าผอ.จะให้ประชาชนร่วมบุญอย่างไรนะคะเพื่อให้คนที่ได้มีโอกาสในการได้สวมใส่พระแท้ วันนี้คุณมีโอกาสคุณจำไว้นะว่า พระแท้เนี่ยจะมีธาตุกายสิทธิ์และก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริง ถ้าคุณปฏิบัติดีพุทธคุณก็จะหนุนนำ อ่าก็สวมใส่พระให้มั่นใจแต่ถ้าคุณปฏิบัติไม่ดีอย่าเพิ่งใส่พระปฏิบัติไม่ดีไม่ใช่ว่าเอ่อ การ บางครั้งบางคราวในการดื่มเหล้าดื่มบุหรี่เออดื่มบุหรี่ หรือสูบบุหรี่ยามเลิกงานแล้วอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติคำว่าผิดศีลผิดลูกผิดเมียการกระทำผิดฉ้อโกงไปลักขโมยไปฆ่าฟันเขา อย่าใส่พระนะจ๊ะ แต่ที่พูดเพราะคนตรงนี้เขาบอกว่าเวลาผมเลิกงานนะ ผมดื่มได้ไหมบอกโอ้ มันเป็นเรื่องธรรมชาติถูกไหมคุณพระนาย
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้เราจะเอาหนึ่งถาดผอจะไปนั่งตรง
วันละขวดวันละกระป๋องนะครับ
อ่าพอเป็นกระใสได้หอมมากเลยนะ หีบนี้หอมมาก เดี๋ยวผอจะไปนั่งส่องตรงนู้นนะแล้วกล้องจะไปตัดตรงนู้น
ครับ
ส่วนถ้าเจอพระเดี๋ยวก็ต้องค่อยๆพอจะเอาไปนั่งอธิบายนั่งคุยกันแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นั่งตรงกลางรอรับสาย แล้วก็ส่วนสมาชิกที่สั่งจองคุณจับได้เลยนะเอาบินมาได้เลย
ครับ อือฮึ
สามสาม วอ วอ
อืม
วอที่เราจับใช่ไหม
พอจับรวมๆก็รู้เผื่อว่าด้านล่างจะมีพิมพ์ที่ต่างกันไปอีก ของพี่สั่งกี่ชุดแต่จ๊ะ ที่น้องเจียมาสองค่ะ
ครับ
อ่ะ